เทมนะครับ น้ำ เซ็นทรัล ในเรื่องของการจัดงาน แม่สอดกันมายาวนานพอสมควร เพื่อเป็นการกระตุ้น ของสปอนเซอร์ รวมทั้งก็อยากจะมาที่แม่สอดมาปิกนิกสงกรานต์ร่วมกัน แล้วก็มีในส่วนของภาคเอกชนนะครับ ในการจัดงาน ในปีนี้มีอะไรบ้างและเราจะทำอะไรที่จะในปีหน้าต่อไป
ဟိုလက်ကွန်းဒီလာခဲ့တာနှစ်ပေါင်းထောင်ချီပြီးပြောဆိုလို့လည်းရပါတယ်။အဲဒီကျွန်တော်စည်ပင်သာယာဥက္ကဋ္ဌများလာရောက်ပူးပေါင်းပြီးတော့အားပေးခဲ့ပါတယ်။
ตั้ง
ผมชื่อกุตังอูครับจะมาร่วมงานในครั้งที่แล้วแต่ครั้งไม่ไม่กี่ปีนี้ที่เป็นประเทศประชาธิปไตยก็เลยทำ
เดี๋ยวให้ท่านรองอำนาจ
ก็ขอประชาสัมพันธ์นะครับไปยังท่านผู้มีเกียรติ รูปรถนะครับหลายแบบเราจะมีการเล่นน้ำ
ด้วยก็รู้สึกมีความยินดีมากๆนะฮะ
จัดงานนะครับ ครั้งนี้ก็เป็นครั้งที่สามนะครับก็จริง
นำข่าวนี้ไปเสนอ
ในวันที่ สิบสาม สิบสี่ จะเป็นการจัดงานของคนแม่สอดของคนเมียวดี คือ แม่สอดเมียวดีนะครับ Sport Sport Night Sport Day หรือว่าแม่สอดเมียวดี Midnight สงกรานต์ซึ่งเราจะจัดขึ้นในอีกปีข้างหน้านะครับ กิจกรรมก็ได้ชี้แจงไปตอนที่แถลงข่าวแล้วนะครับว่าเรามีกิจกรรมนอกจาก มี เวทีสองเวทีเวทีหนึ่งเป็นเวที ซึ่งแสดงถึงศิลปะวัฒนธรรมระหว่างแม่สอดกับเมียวดี อีกเวทีหนึ่งเป็นเวที ของคนรุ่นใหม่นะครับซึ่งต้องเชื่อมโยงกันไปทั้งทั้งสองเวที ก็มีปาร์ตี้โฟม มีทะเลโฟมรวมทั้ง มีอุโมงค์น้ำซึ่งจะทำให้ มีน้ำเล่นกันตั้งแต่ห้าโมงเย็นจนถึงเที่ยงคืนนะครับต้องขอบคุณสื่อมวลชนทุกคนครับขอบคุณพี่น้องชาวแม่สอดชาวจังหวัดเมียวดีที่ได้ร่วมมือร่วมใจเพื่อต่อไปว่าอีกปีสองปีข้างหน้ากิจกรรมงานนี้ใหญ่ๆโตและเป็นที่น่าเชื่อน่าชูตา และต่อไปใคร ในในในช่วงเดือนเมษายนเขาจะคิดถึงแม่สอดแล้วก็จะมาร่วมกันนะครับส่งเสริมการท่องเที่ยวและมาเที่ยวที่แม่สอดทำให้คนแม่สอดทำให้พี่น้องชาวเมียวดีนะครับ ได้มีนักท่องเที่ยวเข้ามามีกำไรกำไรหรือว่าคนมาพักคนมาใช้มากินมาเที่ยวทำให้เรามีรายได้มากขึ้นนะครับใน ในการจัดงานในในครั้งนี้ก็ต้องขอบคุณทุกฝ่ายครับที่ได้มาร่วมงานกันและก็ขอให้สื่อมวลชนช่วยช่วยแจ้งความพันไป ให้ทั้งคนไทยและคนเมียวดีรับทราบว่าเรานัดหมายกันในวันที่ สิบสาม สิบสี่ เมษายนนี้ที่ งานแม่สอดเมียวดี Midnight สงกรานต์ Festival สองพันสิบสี่ นะครับ